เมื่อเร็วๆนี้นายฮุนมาเน็ตโพสต์ Facebook เปิด MOU 2543 แล้วมันบอกว่ากัมพูชายังยึดมั่นใน MOU 2543 รวมทั้งสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสคศ 1893 และ 1907 พร้อมทั้งยืนยันว่าแผนที่จะต้องปรับให้ถูกต้องตามมาตราส่วน1ต่อ200,000 ตามที่เคยตกลงกันไว้ท่านผู้ชมครับกระทรวงการต่างประเทศแล้วใครอนุญาตให้คุณไปคิดมาตรา1ต่อ200,000 ตามกัมพูชาถ้าท่านมีสติปัญญานิดหนึ่งท่านก็ต้องรู้ว่ากัมพูชาเวลามาเจรจาเวียดนามทำไมถึงใช้มาตรา1ต่อ 50,000 และทำไมกับไทยถึงใช้1ต่อ 200,000 ผมเนี่ยไม่อยากจะพูดว่าพวกคุณเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศคือไส้ศึกที่แท้จริงคนที่ทรยศชาติวันนี้ไอ้นายประสาทวินิจฉัยประธาน JBC ที่ประชุมไปจนวันนี้แม่ก็ยังไม่เปิดเผยรายงานคนคนนี้เป็นคนที่น่าสงสัยมากประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้เสียดินแดนจริงๆแล้วเพราะเขมรแต่เสียดินแดนเพราะไอ้ไส้ศึกในประเทศไทยผมอยากจะพูดว่าไอ้กระทรวงการต่างประเทศนี่คือตัวการที่สุดสำคัญที่สุดในการที่ทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนท่านผู้ชมรู้จักใครในกระทรวงการต่างประเทศฝากด่ามันไปด้วยนะครับบอกว่าผมเนี่ยด่าโคตรพ่อโคตรแม่มันว่ามันนี่ไม่มีความรักชาติรักแผ่นดินในการสู้เขมรนั้นเราเนี่ยตั้งรับมาตลอดทหารก็ตั้งรับนักการเมืองไม่ได้พึ่งแม่งเลยเพราะไม่มีใครแม่งสู้เพื่อ MOU 2543 2544 แม่งสนใจอยู่อย่างเดียวทำยังไงกูถึงจะได้เป็นรัฐบาลเรื่องอื่นไม่สนใจกระทรวงการต่างประเทศซึ่งแทนที่จะปกป้องผลประโยชน์ประเทศไทยอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยต้องใช้มาตรา1ต่อ 200,000 ใครเป็นต้นคิดโคตรพ่อโคตรแม่คนไหนเป็นต้นคิดผมถามพวกคุณหน่อยดิแม่งใครคิดมาวะแล้วทำไมเขมรแม่งไปใช้1ต่อ 50,000 กับเวียดนามได้แต่กับไทยทำไมต้องยืนยันว่า1ต่อ 200,000 ช่วยบอกผมมาหน่อยได้ไหมใครไอ้เหี้ยตัวไหนแล้วมันเป็นเหี้ยอะไรเหรอถึงยกเลิก MOU 2543 และ 2544 ไม่ได้มันเป็นอะไรมันเป็นพระไตรปิฎกหรือยังไงที่ไปลบล้างไม่ได้หรือมันเป็นคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ยังไงก็ในเมื่อไอ้2543 2544เนี่ยมันไม่เป็นธรรมกับประเทศไทย1ต่อ 200,000 ไม่เป็นธรรมกับประเทศไทยก็ยกเลิกแม่งไปเลยผมไม่เห็นแม่งจะยากตรงไหนเลยไอ้พวกเหี้ยๆทั้งหลายกระเทือนใครผมไม่แคร์ใครล่ะที่แม่งอยู่เบื้องหลังอันนี้นี่คือการเสียดินแดนอย่างแท้จริงเพราะการสู้เขมรเนี่ยมันต้องเริ่มต้นโดยของคนไทยที่มีหน้าที่แม่งต้องไม่ทรยศต่อชาติใช่ไม่ใช่ท่านผู้ชมพวกมึงทรยศต่อชาติมึงเข้าใจหรือยังแล้วไอ้นักการเมืองทุกพรรคไอ้พรรคประชาชน มึงกล้าออกมาเดินหน้าเมื่อไหร่ที่จะยกเลิก MOU 2543 2544 พรรคเพื่อไทยกล้าไหมพรรคภูมิใจไทยกล้าไหมชูธงสิชูธงสิถ้าผมเป็นรัฐบาลถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีชูสิผมจะยกเลิก MOU 2543 MOU 2544 และผมจะกลับไปใช้มาตราส่วนในการเจรจา1ต่อ 50,000 ไม่ใช่1ต่อ 200,000 พวกคุณมึงกล้าหรือเปล่าไอ้ไส้ศึกทั้งหลาย